สวัสดีครับพี่น้องนะครับน้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับต้องกับผมเองปิงปิงนะครับโดนๆนานๆพอกันครับวันนี้นะครับวันนี้มุ่งหน้ามาที่บ้านแอดดี้ครับมาเล่นบ้านแอดดี้มายามบ้านแอดดี้ครับ
อัน
มามายังก่อนนี่มามายังนี่
อะมาเฮ็ดธุระด่วน
ด้วยด้วยนั่งเลย
เขาเจ้าโทรเอา
มาขึ้นอ้อยดิ
ร้อยบ้าตาย
<laughs>
เขาเจ้าปลูกอันเขาเจ้าขึ้นแล้วหมดแล้วไป
อ่า
เขาเจ้าโทรมาว่ามาเอิ้นขวัญให้แหน่พะนะ
ที่ว่ามันท่วมเต็ม
บ่ล่ะ
ที่ฮะ
มาเอิ้นขวัญสอนขวัญนี่ล่ะเขาเจ้าลูกหลานเขาเจ้ารถล้ม
ครับ อืม
ก็เลยว่าเอาหมู่เจ้าคือบ่บอกกันพ่อใหญ่สวนผู้อยู่บ้านนั่นดอก
เออ
ผู้เฒ่าไปเอิ้นไกลดอกก็เลยว่าจั่งซี้บ่สายเจ้าคือเก่าหั่นล่ะพะนะ
โอ้
เขาเจ้าดีเฮาเขาเจ้าได้นับถือเฮา
อืม อืม
เขาเจ้าเลยโทรเอามันอยู่ไสก็ได้ตาคือเก่าพะนะ
ครับ ครับ
ก็เลยเล่นขับรถมาซั่นเด้พี่น้อง
ครับผม
อืมอยู่บ้านนนทันตำบลกุดปลาดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องอืมวันต่อไป
ครับผม โอ้เป็นรถล่ม
แม่หลานรถล้ม
แต่ว่าตอนนี้เออเนี่ยดีเอามอดได้ขึ้นไหน
บ่แม่นเขาเจ้าส่งโรงพยาบาลแล้ว
โอ้
ส่งโรงพยาบาลแล้วมันออกโรงพยาบาลมาแล้ววันนี้เขาเจ้าเลยว่าพอท่านได้ไปเอิ้นสอนสอนขวัญ
โอ้โอ้ไปสอนขวัญ
แม่น
โอ้ก็ว่ามันเอารถนี่ไปขนเอามันมาใช่ไง
บ่ล่ะ
โอ้ไปสอนขวัญมาดิ
เออ
เอา
ไปสอนขวัญนั่นล่ะผู้เฒ่าก็สอนได้ตัวซั่นดอก
เอ
สอนได้อยู่แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่คือเฮาเพิ่น
เอาก็มาสอนหวกสอนไปควักกัน
ฝนบ่ทันได้ตกนี่เอาฝนเออฝนมันบ่
เสีย เนี่ยมันอ้อมแสบมันมุกแสบไม่เอา
บ่ทันได้มีน้ำมันเลยบ่พอได้ส้อน
โอ เอามันไม่ตั้งกัน
ไปสอนทาง
เออ
ทางห้วยก็สิได้อยู่นั่นล่ะ
อืมเคยเห็นเคยทำ
เออ
คนเรียกเอินป้า
เรียนน้ำพอก็น้ำคู่กี่กับปูก็มีวาดปูศาสตร์ก็หาเหลี่ยมหาลายธรรมดาล่ะพี่น้อง
ครับเออ อืม ครับ
พ่อแม่เพิ่นทำมาเพิ่นพาแต่งพาเฮ็ดมา
อืม
เฮาก็ให้ว่าไม่อ่อนทอมไปอยู่ต่อบ้านต่อไปอืม
เดี๋ยว เครื่องผู้ไทยมือสั่น
เออมันน้อยมัน
ครับ
มันน้อยก็น้อยพริกขี้หนูดอกอืมน้อยบักพริกขี้หนูกูสิลงขัวสร้างเพิ่นว่า
คนเรามันอยู่กับอายุมันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่กับการทำ
อันนี้ล่ะ
มันอยู่กับความโปร่งใส
เออ
และเอาใจใส่กับ
อืม
บทก่อนกับหน้าที่
อืม
อืมข้ามาสโม
เอาอัน
มันได้บทต้มตุน
ข่อยอันเฮ็ดข่อยบ่เคยได้เว้าเอาค่า
นั่นละ
แห้งค่าอิหยังดิ
แม่นแต่ได้ผลที่ให้
บ่เคยว่าเออข่อยเฮ็ดให้เจ้าข่อยอัน
ขั้นเชิง
ข่อยข่อยสิเอามันจังซี่เขาเจ้าปากต่อปากเขาเจ้าดีจากผู้หนึ่งก็ดีผู้สองก็ดีเขาเจ้าก็เลยเอาปากต่อปากมาเรื่อยๆอันนี้
แม่น อืม ครับ
อืมปากบ่ท่อปากหมอเพิ่นท่วงมาเออแต่ทำไมไม่แต่แต่เฮ็ดก็ได้เขาสิได้ไปเฮ็ดก็ได้
เออ
เออแนวของรักษาพ่อใหญ่เพิ่นเป็นทรงเออเป็นหมอลำทรง
อืม เออเรียนมา
เออเฮาก็เป็นลูกเพิ่นคนเทียนเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
พ่อใหญ่ตายแล้วมันก็แนวเสียติดแขนแนวติดต่อเสื้อนอแนวมี
เออ
เออเป็นเสื้อผีฟ้าผีส่งอะไรพี่น้องอืม
อ่ามันนี่ก็เลย
มันเลยต่อมาหาลูกหาหลานวันนี้ลูกหลานก็เลยได้รับได้สืบทอดทายาทมาต่อมา
แค่นี้
ก็เลยได้มาเฮ็ดในหน้าที่นี้แต่ก่อนนี่ก็เป็นพ่อใหญ่น่ะเป็นผู้หน้าเฮ็ดหน้าที่
เมียน อืม เออ อืม
อันละเขาเจ้าเลยศรัทธาเขาเจ้าเลยนับถือก็เลยได้เอื้อนหา
อืม เออ เรียนมาให้เพิ่น
เออก็เลยสิมาเฮ็ดให้เพิ่นเพื่อความแม่นเพื่อความสบายใจของเพิ่นนั่นล่ะ
เรียกความสบายใจของคน คือคน คือนั่นผู้ใดคนนอนนี่ก็บ่มัก มักผู้ใดแบบว่าเฮ็ดแล้วสบายใจ
อืม
เฮ็ดแล้วคือนี่เอาบ่นั่นเลย
มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
คือจะจ้างมาลำล่ะ
แม่น
ขนาดนี้บ่มักบ่บ่มัก
เออก็ถูกต้อง
อืม
เอาของคือบ่หันมาใส่คนนี้
หันมือนั่นล่ะมันมือสั่น อืม
<laughs> โอ้ยมือสั่นหยังบ่แม่นนั่น
อยากเขาเนาะ
มือสั่นปานซุ่มเป็นเป็นเจ้ามือแท้
อืม
อืม นั่นล่ะก็เลยได้มาซั่นนี่พี่น้อง
เกิดมา
แม่นเลยเกิดมาให้เพิ่นเงินก็กลับ
ครับบ่ว่าดีอีพี่หามันยี่สิบเอ็ดแล้ว
เออแม่นบ่
จอมจอแล้วเป็นเป็นจอมจอ
ซ้ำ เฮ็ดซ้ำจ้อคือเก่าล่ะติ
อืม
อืม
อีกสามมื้อสี่มื้อแล้วยี่สิบเอ็ดนี่
เออ
อืม อยู่ว่ากันเด้
เอาขวานมาแล้วผูกแขนแล้ว หน้าหมดหน้าที่เฮาแล้วเฮาก็มา
อืม
มาบ้านมาซอง
อืม
เอาแต่เขาเจ้าสิใส่บ่ให้บ่ให้ก็สร้างก็แล้วเขาเจ้ามาถาม
ว้า
อันเพิ่นมาถามอันเจ้าเสียวค่าคู่จักบาท ห้อย ว่าก็
อยู่ที่น้ำใจหรอกแน่มัน
ปริศนาธรรมเพิ่นว่า
กันถึก
เงินเงินเงินคำแก้วสามบวกค่อยนอน
อืม
เฮ็ดเป็นดงโดนบอนบอนมาบอนมาบอนมาพันเกี้ยว
อืม
เออวันต่อไป
อืมเข้าไป
คันเจ้าบ่มีข่อยก็บ่เอา
อืม
คันคันว่าปริศนาเป็นจังซี่
เออ
เออเขาเจ้าคัน
คือคือเอาจะค่ายแล้วก็ยังลงเงี้ยเลย
คันบ่ไข่ก็บ่มี
เท่
คันไปลำปัวแม่นอยู่
คือว่าค่ายสี่บาทห้าบาทนี่ไหม
ใส่ไข่สี่บาทนี่คือคือไปลำปัว
เออ คือเจ็บลงไม่แต่ยังลงเงี้ยเลยเจ็บขันหา
คันคัน คันไปลำคันไปลำปัวเขาเจ้านั่นจังได้เอา
เออ
จังได้เอาเงินสี่บาท
เออ
คันตั้งค่ายลำ
คือว่าแต่คนมีน้ำใจเพิ่นจะมาน้ำกวนดอง
เออคัน
กันถึก
อืม
กันถึกพุทธภาพ อันมีน้ำใจแน่เลย
คัน
แน่ได้เพิ่นหายหาย
เออเขา
ถึกพุทธภาพอยู่ที่กะ ได้พ่อค่าน้ำมัน
เขา เขาเจ้าบ่ให้บ่ได้ว่าเด้บ่ได้ไปจมน้ำก้นเด้ว่าเพิ่น
เออ บอกว่าอะไรไปจมไปจม
บ่นั่นเลยเออผูกแขนแล้วแล้วนี่
คือว่าเออ เออคือว่าเอา
ผูกแขนแล้วแล้วหนียางลงเฮียนเลย
นี่ ยังต้องเงี้ยเลย
แม่น
เดี๋ยวผมจะไม่นำมาเวียนไปแล้วน้ำใจ
เพิ่นสิให้บ่ให้ก็เรื่องของเพิ่น
เออที่น้ำใจอืม
ผู้ลางแต่ว่าผู้เขาเจ้าเขาเจ้าก็สลาดดอกผู้เขาเจ้าเขาเจ้าก็
ครับ
ให้เขาเจ้าให้เราดอก
เออ
เขาเจ้าติมใส่ตาหมากให้เราดอกคันบ่ใส่ตาหมากเขาเจ้าก็คันเพดานพาดบ้าไปเขาเจ้า
อืม เดี๋ยวก็ถามให้มัน
เขาเจ้าขอเสียเพดานให้อืม
เออ ถามให้คือว่า อีกสองโลนี่เนี่ย สองโลจังเลยนี่ว่าจนวิ่นเลย
เอาประมาณนี่แม่อีกพันอีกหมู่บ้านหนึ่ง
เออ
แต่ว่าพันสองหมู่บ้านว่านั่นหมู่บ้านหนึ่งนี่หมู่บ้านสอง
ตัวจะกันอยู่นี่ว่าถ้าคิดด้วยถ้าคิดด้วยนะ
นี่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 
กาว่าไปหอดเงี้ยน่ะเบิ่งประมาณหาที่ที่มาที่ดีไหม
นี่ละบ้านน้องนะน้องนาได้เดียว
เอ
วัดอันวัดบ้านหลวงพ่อใหญ่
ครับ
หลวงพ่อใหญ่มุเจ้ามางาน
โอ้
ไอ้นั่นเพิ่นน่ะ
ครับผม
ท่านว่างเพิ่งเพิ่นน่ะ
ครับนี่มาเยี่ยม
บอกว่างสันน้องก่อน
สิมามาเยี่ยมเงี้ยบ้านเอ็ดดี้มาเที่ยวไรก็ มาเที่ยวก้อนกับอะไรได้
เออ
ครับพี่น้อง
ตั้งมีดว่าสิมาผู้เดียวเด้บัดนี้ก็เลยว่าเอา มาเป็นหมู่น้องหมู่นุ่งพอนะว่า
ครับ อีแม่สั่ง
อืมมาก็มา
อืม
สนอก ขึ้นผลแล้วแล้ว เวียกแล้ว
อืม
มัดเขตแล้วสิสวยท่าผ้าลาจากมัดเขตแล้วสิสวยท่าลากล่าเมีย
ครับ อืม เออ เมื่อถึงเวลา
แล้ว สิกงเต้า
เราต้องทำตามทำหน้าที่
อืมมาใส่ชุดสีกากี
แมน
ฮะ
เมื่อใส่ชุดตลก ทำบ้าบ้าให้คนหัว
เด้
ตัวสามร้อย
เออ
ครับพี่น้องครับเอา
เมื่อแรงอ่อนล้านี่ละนะค่าตัว
เฮ้ ครับพี่น้องก็ สิพาไปหานะครับคุณยาย ครับคุณแม่ของแอดดี้
อืม
พี่น้องคือเห็นนั่นละน้ำไม่สด ครับแล้วเราไปเยี่ยม
หาออกมากำแน่
ไอ้หมากบักแป้นครับบ่หมากหมาได้เลยพี่น้องหมากินบักแป้น ผมนะครับพี่น้อง
<laughs> อ่า มันเป็นงานที่มากดิ
ครับ หมากินบักแป้นครับพี่น้องครับ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นวัชพืชที่ที่มันที่มันที่มันมากนะที่มันหักกันนะ
ครับ ครับ
หมากมันหักพักมันจะหักพักแป้นนี่
ครับผม
มันจะกินมันจะทะนุถนอมเลยแม่ก็ไปหดน้ำเช้าแรงไว้มันก็จะไปเที่ยวไปใหญ่กิน
อืม
ไม่จนว่าหมดแล้วเดี๋ยวนี้แม่ก็เลยบ่ปลูกอีกตัวตั้งมัน
เฮานี่ชีวิตเฮาคือเดินทางดีจ้ะ
ฮะ
หมู่บ้านเขาเอาบุญ
อ่า
บ้านนั้น บ้านข่อย
อ่า
เนี่ย บ้านสิมาจังได๋ว่าบ้านหาข่อยไปบ้านเจ้าก็ไปอยู่บ้านมาบ้านมาบ้านข่อยว่ามาเดี๋ยวอายใช่ปะนะ ข่อยได้มาได้บ้าน
เออมันก็ธรรมดาล่ะ
สอบบุญแทนคุณกันไป
มีเวียกคนก็จังได้ขานมีงานคนก็จังได้เอิ้นซอยแม่นบ่คัน
เออ อืม กันดอกว่า
อืม เอาครับ ไป
พี่น้องครับอีพี่หนาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จังไดก็นอนนี่ล่ะ อืม
ครับยี่สิบเอ็ดนี่ครับยี่สิบเอ็ด คุณพ่อแถลงข่าวแล้ว
คันเป็นคุยมันก็ยากจังซี่ล่ะ
ยี่สิบเอ็ดมีนาเลยครับพี่น้อง
คันเป็นคันเป็นกะคุยมันก็ยากจังซี่ล่ะ
ก่อนทัวร์กรุงเทพอีกรอบสอง
นี่เห็นบ่
ฮะ
คันเป็นกะคุยมันก็ยากจังซี่ล่ะ
คุยไปไหม
ประจำ
โอ้ยจำ นี่ละก็น้อง
อย่างในบ้านในเมืองเพิ่นก็เอิ้นหาเก้าหา
ครับ อืม
แนวแต่กี้ก็ผู้ขี้นำศาสนาพิธีทั้ง บ้านทั้งซองเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
อืม
อืม คันมันยากอีหลีเฮาก็ยังค่อยได้ได้ขืนเพิ่น
มัน มีว่าวิชาจังแก่ให้ข่อยจ้อยนี่
<laughs> มี
นะ
มีอยู่
นี่ไง
บ่กินข้าวสามมื้อ
เออ
เออ บ่กินข้าวเจ็ดมื้อ
อ๋อแล้วน้องแล้วครับนี่มาบล็อกแปลนมาแล้ว
นี่ใช่ล่ะ
ว่าจะเงียบไงนะครับ
ยายนอนเลย
อืมเอ๊ะมาแล้วมองไม่เป็น
นี่ล่ะ
นี่เห็นแล้ว คุณยายครับพี่น้องคือเรียกมานอกคุณยายเนาะ
เออถามเพิ่นได้เด้อ
เออ ที่ถามอยู่
ซื้อเด็กอีที่ว่าหนูบอกเขาซื้อเขาไม่ได้ลงเหว
ครับพี่น้องมาแล้วครับนี่ดี
อืมไอ้หมาผักแฟน
แต่อะไรน้องเรา
ไอ้หมาไอ้ฮะ
เอานมเรา นม
น่ารักกันเลยน่ารักกันเลย
เดี๋ยวหมากปักแป้งครับพี่น้องนี่
อืมไอ้หมาคนนี้
ครับหมาไปกินผักแป้ง ผักแป้งปลูกผักแป้งผักกาดผักหอมปลูกไว้บ่ยัง
อืมน่ารักน่ารัก
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวลงก่อน เออ
เอาคุณยายคือเตียงตัวน่ารัก
ไป
อันนี้
ให้เอา นม เดี๋ยวพี่น้องไปเว้นบ้าง สวัสดีครับคุณยาย
โอ้ยหวัดดี
เป็นยังไงเนาะ
โอ้ย
หมานบ่ว่านถือเลขบ่ดวงดีบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดไปก็บ่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจังไหน
เจ็ดหกหกเจ็ดว่า
จมให้ฟังเนี่ย ฮะ
มาหลวงพ่อใหญ่ขึ้นมาอยู่วัดบ้านเจ้าของ
ครับ
เฮ็ดอีหยังล่ะให้มาเฮ็ด
เออ
อันวัด
ถือบ้านบ้านบ่ถือ
มันสิบ่ออก
งั้นเดี๋ยวร้านถือนมมาให้เด้อ ถือนมมาให้นี่ครับ ร้านอ้วนร้านอ้วน
โอ้ร้านอ้วนสิ
ร้านปิงปิง
โชคดีนะลูกหลาน
ครับผม
เอ้ย
ซื้อนมมาฝาก
แม่บ่ได้แม่มาโอ้ย
เนี่ย
ซื้อมาสามร้อย
เอองวดหน้าเอาไหม
อันเลยโทรน้ำหมักลาเลยว่า
ครับ
แม่สามพันมางั้น ของเขาสามร้อยสองร้อย
เมียก็ ก็จะอาบน้ำบ่นี่
ฮะ
อาบน้ำแล้วบ่
แม่อาบน้ำตั้งแต่ หลนแล้วแม่เลยเป็นอยากนอนเลยมานอนอยู่เนี่ย
โอเค ครับ โอ้
อะไร
ฮะ
ปลาโซนนี้ได้ขึ้นเลยบ่ หัวมาสามร้อยได้ขึ้นใจบัน แม่มึง
ได้ขึ้นจากบานแล้วเนาะจะได้ขึ้นมาจะใส่
นี่ดิพวกมันไล่นี่ดิ
เอามาพวงอะไรกับที่ให้ลูกสาวคือเก่า
โอ้ที่
มันนี่กัน แม่ก็จะเอาน้ำ
ครับโอ้ก็
แม่ก็จะเอาจักร้อยสองร้อยตอนละ
ครับบ่ว่าไปหรอก พ่อได้ต่อทุนหัวหนาวดิ
เออเอาให้ลูกไปใส่มีใส่สิน
ครับยาย
นั่นนี่
เออ
เพื่อนกาไป
พ่อได้ต่อทุนมันที่
เจ้า อันได้ยุติตัว
บ่ครับ
เฮ้ยแม่สุดหกแปดแม่
ผมมันซื้อหกเก้าเออซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
นี่ เอา
ก็ว่าอยู่ว่าหกเก้าเดียวกันกับบ่ซื้อ บ่มีดวง
หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันกับว่าอยู่
ครับ
ดอกอืม
นี่แหละพี่น้อง
แต่ว่า
ถ้าจะถือมัน
หกแปดก็มากอืม
ถือเองดอกใหญ่แต่มันสิดวงดี
โอ้
แม่นครับ
ไปเอาบุญนั่น ร้อยเอ็ดที่หมู่บ้าน
ครับมาบุญลงมือมื้อนี้มื้อเทียดได้มาก่อนเลยแม่นกบ่มีหมู่
ลงมา
มื้อนี้ยังแม่นมือโฮมสิ
ลงมือ
แม่นแม่ ว่ามื้อนี้มื้อเด็ด
เออ
อ๋อกับแม่นล่ะเนาะกับห้องว่างจะเต้นมานี่ล่ะเว้ย
ครับ ครับ
เอาเสื้อผ้ามาซักน้ำมาละอ้วน
อยู่คุมไหนล่ะโอ้อยู่อันเขาเอียนยังไงไหวคุมไหนก่อน
ไว้ละเอียดมาจากอัน
ไหลเจ้
อันนี้อันปิงปิงออกไปอยู่ทางนั้นแม่มีทุ่มนี่เพิ่นอยู่ชานเมี่ยงเนาะ
เจ้
บ้านเลย
อยู่ร้อยเอ็ดไหลแต่ว่าเพิ่นอยู่ชานเมือง
ไรเอ็ดเนี่ย
โอ้รอบเมียง
แม่น
อ๋อเขาอีเขาอี
ชานเมืองอ่ะ
เออ
ตุ่มเขาอีตั้งเนี่ย
ว่าจัน เนี่ยไอ้ดีว่ามาประโยชน์วันนี้ไม่นว่า ไปไปไปมู่น้องมันนะ เขาเลยมา
สวัสดีครับ
ครับ
อืม
บ้าน
หมู่น้องแม่นกเลยแม่นกเลยประมาณนั้น
ไป เมียนได้เลยอะไรผมมาเป็นมู่ไอ้ดี
มาใหม่อยู่
ว่ามาอยู่
มาใหม่ถามว่า
อ่าบดูน
ตายอ่ะ
พอตุ้นไปใส่ยังมา
ดูนเป็นพาลูกไปสอบมืออื่นกันมา
มันก็บิน
ครับ
อ่าคุณ
เอาบัดนี้บักลาได้แวะหาพ่อกันนี่
แม่อยู่เอายาให้เพิ่นอยู่
อยู่กับบินบุรี
เอา ดี
โอ้ยยุบอันมันพาลูกมันไปสอบบ้านเฮาเขาสอบแล้วมันน่ะดิ
ครับ ครับ